วันนี้วันที่ 14 มีนาคม 64 ก็มาถ่ายไก่ฟ้ารีฟ พ่อแม่พันธุ์ ตัวนี้ก็ผู้หนึ่งเมียสอง ไข่ตอนนี้ก็ยังไม่ไข่ ไก่ยังไม่ไข่ ปกติ ไก่ก็จะไข่ช่วง หลังเมษา ปลายเมษา ก็จะเริ่มไข่ ช่วงนี้ก็ พยายามให้ อาหาร ให้น้ำ บำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ช่วงนี้ไก่ก็จะดุๆหน่อย ปกติก็ จะเข้ากรงไม่ได้ เพราะเขาจะหวงถิ่นมาก